ปรีดี พนมยงค์ ผู้ก่อการปฏิวัติที่ถูกเพื่อนรักหักหลัง season สอง ผู้นำในเงามืด ทุกท่านครับ ในที่สุด ปรีดี พนมยงค์ก็ถูกศัตรูทางการเมืองอย่างจอมพลแปลกพิบูลสงคราม บีบให้รับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตำแหน่งที่ดูสูงส่งแต่ไร้อำนาจบริหาร เป็นเพียงหุ่นเชิดที่ถูกแขวนไว้เพื่อความชอบธรรมของรัฐบาลทหารที่กำลังเข้าเป็นพันธมิตรกับจักรวรรดิญี่ปุ่น แต่สิ่งที่ฝ่ายเผด็จการทหารไม่รู้คือ พวกเขาได้มอบกุญแจสำคัญให้กับปรีดี ปรีดีใช้เวลาช่วงสั้นๆ ก่อนสงครามปะทุ สั่งการปฏิบัติการลับสุดยอดทางการเงิน เปลี่ยนทุนสำรองของชาติทั้งหมด เป็นทองคำแท่งและดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซ่อนมันให้พ้นจากเงื้อมมือของญี่ปุ่น เขาเดิมพันทุกอย่างเพื่อไม่ให้สยามล้มละลาย เมื่อญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก และรัฐบาลแปลกประกาศสงครามอย่างเป็นทางการต่อสหรัฐ ปรีดีใช้กฎหมายเป็นอาวุธ เขาปฏิเสธที่จะลงนามในเอกสารสำคัญนั้นทำให้การประกาศสงครามไม่สมบูรณ์ตามกฎหมาย นี่คือการทรยศต่อรัฐบาลของตนเองที่ถูกต้องตามกฎหมายที่สุด การกระทำครั้งนี้ทำให้เขากลายเป็นรหัสลับรูทผู้นำกระบวนการเสรีไทยในเงามืด สั่งการศิษย์เก่ามทกและสหายที่ภักดี ให้ลักลอบติดต่อกับหน่วยข่าวกรอง โอ เอส เอส ของสหรัฐ ภายใต้สายตาจับจ้องของตำรวจลับญี่ปุ่น ปรีดีต้องเล่นเกมหมากรุกที่เดิมพันด้วยการถูกประหารชีวิต เขาต้องใช้ตำแหน่งผู้สำเร็จราชการเป็นโล่กำบัง สั่งการให้เครือข่ายใต้ดินเก็บข้อมูลยุทธศาสตร์ และต้องเผชิญหน้ากับการสอบสวนของจอมพลแปลกหลายครั้ง แต่เมื่อสงครามใกล้จบ ปรีดีก็บรรลุภารกิจ รัฐบาลทหารล่มสลาย และปรีดีใช้อำนาจประมุขแห่งรัฐชั่วคราว ประกาศให้การสงครามเป็นโมฆะทำให้ไทยไม่ตกเป็นประเทศผู้แพ้สงครามอย่างสมบูรณ์ เขาได้ถวายคืนแผ่นดินที่รอดพ้นจากหายนะ แก่รัชกาลที่ แปด และได้รับการสถาปนาเป็นรัฐบุรุษอาวุโส ชัยชนะครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งใหญ่ที่สุด รัฐบุรุษผู้กอบกู้ชาติ จะกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าฆาตกรในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หากท่านอยากรู้ว่า ปรีดีพนมยงค์ต้องเผชิญหน้ากับสวรรคตอันเป็นปริศนาของรัชกาลที่ แปด อย่างไร และเขาถูกกล่าวหา ถูกรัฐประหาร และต้องหนีออกจากประเทศด้วยเรือเล็กๆ ได้อย่างไร ท่านสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือไปที่หน้าช่อง Infinity File เพื่อรับชม season สอง ผู้นำในเงามืดอย่างละเอียด ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ